เฮ้ยนี่ครับมาดูกล้องติดวิญญาณครับนี่ครับกล้องติดวิญญาณ ใครดูดีๆครับ กล้องติดวิญญาณจริงๆครับมาดูกล้องติดวิญญาณกว่าเห็นไหมครับนั่นนะเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้วกล้องติดวิญญาณเมื่อกี้ เดี๋ยวกันนะเอาใหม่นะมาเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ กล้องติดวิญญาณ เป็นไปได้ไงมีจริง มีจริงไหมเนาะ ไป อ่ะเปิดเลยเนาะอ่ะ ใส่ย้ายรูปก่อน สังเกตดูดีๆมาเอาเลย ไปดูกล้องติดวิญญาณเลยครับใครดูครับจะเห็นไหมครับ เฮ้ยกล้องติดวิญญาณหลอนๆไปดูดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเดินไปแล้วมาเดินไปแล้ว มาเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้วนั่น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  มาครั้งที่สองนะ อ้าวอีกแล้วอีกแล้วเดินบ่อยจัง เดินตึบตึบตึบ มา ครั้งครั้งที่สาม กล้องติดวิญญาณเด็ก มามามา
โอ้ย
กล้องติดวิญญาณ
อย่าฝืนเจ้าของนะเถอะเว้ยกูจะตายแล้ว
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม กล้องติดวิญญาณผ่านไปแล้ว คือดูดิกล้องติดวิญญาณไปได้ไงวะ
เนาะ
แค่นี้แหละ
แชมป์นี่แชมป์เอาทาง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 
ใคร